โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปนะครับวันนี้ยังอยู่ที่โฮมสบายสเตย์วังน้ำเขียวนะครับใครอยากมาพักก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมฝากช่องทางในการติดตามด้วยนะครับทั้ง YouTube ตอนนี้จะกำลังจะเข้าสู่ ห้าหมื่น sub ในเพจกำลังจะไป สี่หมื่น ไลค์นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง TikTok Soccer เค แอล เอ็น ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีโรม่าจะเปิดบ้านเจอกับโตริโน่ครับโรม่ามีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า ครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะเจนัว สองต่อศูนย์นะครับลงเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเปิดบ้านถล่มซอย่าไป สี่ต่อศูนย์ ครับตัวหลักๆเนี่ยจอแดนแวตูติดโทษแบนนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยอามาดูดิยาวาร่าน่าจะลงเล่นแทนนะครับตรงกลางแนวรุกก็มีเฮนริกมาขีทายานตัวบอลเนี่ยมีเซฟานเอลชาราวีนิโคโลซานิโอโลนะครับหน้าเป้าเป็นทัมมี่อับราฮัมเหมือนเดิมฝั่งของโตริโน่มี สิบเจ็ด แต้มนะครับจากการชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไป หก เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่ไป สองหนึ่ง นะครับซิโมเน่แวร์ดี้เจ็บลงไม่ได้ครับก็ตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับพวกซาซาลูคิดมิดฟิลด์เซอร์เบียครับน่าจะคุมตรงกลางแล้วก็แนวรุกมีโยซิปเบรคาโลเดนิสปลาตข้างหน้าเป็นอันเดียเบลอตติเจอกันหนล่าสุดต้องบอกว่าเป็นการเจอกันบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับฤดูกาลที่แล้วโรม่าเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง โตริโน่ก็เปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับผมดูแล้วเกมนี้น่าจะเสร็จโรม่าของโจเซ่มูรินโญ่นะครับโตริโน่ฤดูกาลนี้มาดีก็จริงแต่ว่ามีเกมหลุดแพ้ง่ายๆนะครับในขณะที่โรม่าเนี่ยคือเอาง่ายๆว่า อาจจะมีช่วงสะดุดบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะครับไม่ค่อยออกเสมอครับดังนั้นเกมแบบนี้โตริโน่เป็นบอลที่ค่อนข้างแลกด้วยครับน่าจะเข้าทางโรม่าผมมองว่ามีแน่หนึ่งประตูนะครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับให้เชียร์โรม่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย